สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn สำหรับคลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษในหัวข้อข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ จัดทำขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ก็สามารถรับฟังได้นะ สามารถเปิดมาฟังได้ตลอดเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวม ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนไม่ดีก็ฟังเป็นแนวทาง เพื่อระมัดระวังตัวป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากด้วยนะ ดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตแต่อยู่ที่การกระทำของเราเองนะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะใบแรกนะคะ เด็กถือเหรียญนะ เปิดใบแรกก็ค่อนข้างดีมากๆ Tower นะคะ แปดไม้เท้า สามดาบ Queen of Pentacles Devil เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า The Lover และใบสุดท้าย สิบเหรียญนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะคะนะประหนึ่งว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะพลิกชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีนะ แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเราบ้าง ซึ่งมันก็ต้องมีแหละนะคะ ที่จะไม่ได้ดั่งใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป เป็นช่วงแห่งการเรียนรู้ การอบรม การบ่มนิสัย การที่เราจะเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นนะคะก็อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะ เพราะว่าอารมณ์ช่วงนี้ของคุณค่อนข้างสวิง ควรหากิจกรรมที่ทำให้เกิดสมาธิก็จะช่วยได้นะคะ อารมณ์ที่มันแปรปรวนที่มันสวิง มันจะลดเสน่ห์ในตัวเราได้นะ เพราะพลังงานจริงๆของคุณนะดีมากๆ จากการเปิดไพ่เนี่ย ไพ่เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ก็มีโอกาสใหม่ๆนะ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ฉะนั้นนะ การเปลี่ยนแปลงมันเหมือนอ่าเป็นการที่คุณได้ออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันใช่มากกว่าเดิมนะคะ ดวงของคุณจะโดดเด่นทางด้านการสื่อสาร การเจรจาวาทศิลป์ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการสื่อสาร การเจรจานะ ค่อนข้างดีมากๆ งานที่ต้องบุกต้องลุย งานช่วยเหลือคนอื่น เป็นที่ปรึกษาหรือคนให้ความรู้เป็นครูอาจารย์ ช่วงนี้โดดเด่นดีมากๆ จะได้รับการยอมรับนะคะนะหรืออาจจะเป็นนักกีฬานะคะ ถ้าซ้อมเยอะฝึกฝนบ่อยๆนะ ลงแข่งขันก็จะได้รับชัยชนะ ได้เหรียญ ได้ถ้วยรางวัลกลับมา จะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นนะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆ ได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ได้ทำงานสำคัญ หรือเป็นงานที่จะทำให้เราเติบโตมากขึ้นนะ บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพนะคะนะทำอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพนะ หรืออยากทำอะไรเพิ่มเติมก็เป็นไปได้หมดเลย หากที่ผ่านมานะคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะนะถูกเอารัดเอาเปรียบนะมาโดยตลอดเลย ซึ่งนับจากนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุให้ออกไป หรือใครที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ หรือกำลังสอบอยู่ในช่วงนี้ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะนะเด่นมากๆนะมีโอกาสสอบได้สอบผ่าน ได้คะแนนดีมากขึ้นนะคะ บางคนได้เรียนภาษาเพิ่มเติม เพื่อเตรียมตัวไปเรียนต่อต่างประเทศนะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวไปทำงานต่างประเทศเป็นไปได้หมดเลย การเดินทางค่อนข้างราบรื่นนะแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องอมีสติกับตัวเองให้มากๆสำหรับใครที่ยังโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ มีคนเข้ามาให้รู้จักนะ อาจจะรู้จักจากการทำงานร่วมกัน ทำงานในสายงานเดียวกัน หรือรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้นะ แต่ก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วย ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้ ยังไงก็ไต่ตองให้ดีก่อนที่จะเลือกคบใคร ถ้าเราพิจารณาดีนะ ก็มีโอกาสเจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีสูงมากๆนะคะ นะ เจอดีก็ดี แต่ถ้าเจอไม่ดีก็ต้องรีบถอยออกมาให้เร็วที่สุดนะ และไพ่ยังสื่อถึงความขยันหมั่นเพียรนะ ก็ขอให้คุณมีความตั้งใจ มีความอดทนพยายามนะ และผลงานของคุณจะออกมาดีกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยนะคะ นะไพ่สื่อถึงการลงหลักปักฐาน เหมือนชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะนะเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเจอความมั่นคงที่ดีมากขึ้นนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจ คิดว่านะทำจะทำสิ่งนี้นะทำไม่ได้นะรู้สึกแบบกังวล ไม่มีความ มั่นคงนะคะก็นะมีความกลัวหรือมีความกลัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ให้สลัดความกลัวตรงนั้นออกไปซะนะหรือไม่ก็ไปหาแรงบันดาลใจดีๆนะคะนะหาแรงบันดาลใจในสื่อออนไลน์ต่างๆก็ได้นะแรงบันดาลใจดีๆจากคนที่เขาประสบความสำเร็จก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะนะคนที่เขาประสบความสำเร็จกว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาต้องเจอเขาต้องเจออุปสรรคต้องลำบากมาแล้วทั้งนั้นนะเราก็ไปดูเพื่อสร้างแรงใจนะสร้างแรงบันดาลใจจะได้มีแรงฮึดสู้จะได้ไม่ท้อนะคะบางทีคำพูดนะแค่คำพูดเดียวประโยคเดียวหรือข้อความเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลยก็ได้นะคะนะเหมือนเป็นการชี้ทางสว่างให้คุณเจอหนทางแห่งความสำเร็จและช่วงนี้นะอย่าใจอ่อนขี้สงสารจนมากเกินไปการใจอ่อนใจดีกับใครเนี่ยก็อาจจะใช้ได้แค่บางสถานการณ์เท่านั้นนะคะไม่ได้จะใช้ได้กับทุกสถานการณ์เอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดนะบางทีใครมาขอยืมเงินหรือมาให้เราช่วยเซ็นค้ำประกันอะไรก็ตามแต่ก็ต้องคิดให้ดีๆนะไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะเดือดร้อนซะเองนะคะนะถ้าเราไม่มีนะก็บอกไปเลยว่าเราเราไม่มีนะคะต้องรู้จักปฏิเสธไปบ้างนะการที่เราใจอ่อนหรือหูเบาเกินไปอ่ามันไม่ใช่เรื่องดีนะคะทุกอย่างมันก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อในทุกอย่างที่ได้ยินจนกว่าเราจะพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะคะอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะอย่าทำอะไรที่มันเป็นสีเทาสิ่งที่มันผิดกฎหมายมันไม่ดีนะคะสิ่งไม่ดีมันจะเข้าหาตัวเราอย่าไปสร้างวิบากกรรม คุณเป็นคนที่ทำชั่วไม่ขึ้นนะต้องทำดีเท่านั้นถึงจะเป็นผลดีกับตัวคุณนะคะอย่าให้กิเลสอย่าให้ความคิดด้านลบมาครอบงำเราโดยเด็ดขาดก็ต้องพยายามมีสติกับตัวเองให้มากๆนะคะนะหรือแม้ในเรื่องของการใช้เงินก็เถอะนะช่วงนี้กิเลสค่อนข้างเยอะนะคะมีความอยากได้นั่นอยากอ่าอยากได้นี่นะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะควักเงินจ่ายง่ายมากนะสแกนสแกนจ่ายนี่เพลินเลยแต่ถ้าเป็นการจ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นก็จ่ายไปเถอะนะคะไม่ว่ากันแต่ถ้านะจ่ายไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะซื้อของที่แบบว่ามีอยู่แล้วก็ซื้อมาอีกนะคะนะซื้อเพื่อนะความอยากได้ซะมากกว่าอันเนี้ยก็ไม่สมควรนะคะก็ต้องนะพยายามมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากๆนะคะนะถ้าจ่ายไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นซื้อมาแล้วมันจะรู้สึกเสียดายเงินเปล่าๆนะก็ต้องมีสติให้มากๆบางทีอยากได้อะไรก็ต้องนะรู้จักหักห้ามใจเก็บเงินเอาไว้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นจะดีกว่านะคะนะแต่เรื่องเงินของคุณโดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะยังมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็มีจ่ายออกไปบ้างตามปกติตัวคุณก็สามารถหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะเพราะพลังงานเนี่ยขึ้นคำว่าความขยันหมั่นเพียรความตั้งใจเงินจะมาจากความขยันและความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะหรือบางท่านนะมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดนะคะนะได้รับของขวัญของมีค่าของล้ำค่า จะได้รับข่าวดีเรื่องเงินจากคนที่เรารู้จักก็ได้นะ ถ้าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เข้าสังคมบ่อยๆก็จะดีมากๆ อาจจะมีการแบบมี connection เพิ่มนะคะ มีการติดต่อเจรจาธุรกิจนะ มีการดีลทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะ เป็นช่วงที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำนะคะนะ หรือถ้าใครนะมีศัตรูหมู่มาร เจอคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ต้องไปตอบโต้นะ ปล่อยให้เขาบ้าไปคนเดียวนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ววิบากกรรมมันก็จะทำงานของมันเองนะ กฎแห่งกรรมมันจะทำงานของมันเอง เราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าเรานะถูกกระทำมากเกินไป เราก็ต้องสู้บ้างนะคะ อย่าเป็นพระเอกนางเอกจนเกินไปนะ แต่ก็ต้องสู้บนหลักแห่งความเป็นจริงและเหตุผลนะคะ แล้วคุณจะชนะแบบใสๆเลยนะ อะไรที่มันเป็นเรื่องโศกเศร้าเสียใจ มันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ จำไว้เสมอนะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะ ชีวิตคนเราก็มีเท่านี้นะคะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ และไพ่ยังเตือนในเรื่องของสุขภาพอีกด้วยนะ ถ้าเราอยากแข็งแรง ไม่อยากเจ็บป่วยบ่อย ก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายบ้าง วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะ นอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วนะ การออกกำลังกายก็ยังช่วยหลั่งสารความสุขออกมาอีกด้วย ทำให้จิตใจของคุณสดชื่น แจ่มใส พร้อมรับกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ และนี่ก็คือข่าวดีที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับในเร็วๆนี้นะ จงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรา เราทำดีดวงก็ดี เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวง จังหวะชีวิตที่ดีมันมีอยู่จริงนะ อย่าทิ้งความอดทน อย่าลดความพยายาม แล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้เอง อาจารย์ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ